Lifestyle by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เรามากินมาม่าเจนะคะ ซึ่งเป็นมาม่าเก็บตกเจแล้วนะคะ มันหมดแล้ว อันนี้ก็เลยมากินสักหน่อย เราไม่ได้กินอาหารเจโชว์นานแล้ว สองห่อ หมุนหมุนหมุน สองห่อ รสชาติเผ็ดแซ่บ รสนี้นะคะ เหลือ 6 กระปุกสุดท้าย ท้ายนะ ป้าทันไปเหมามาที่เซเว่น ไม่มีอีกแล้ว แต่ปีนี้ต้องรอปีหน้าแล้วค่ะ ไฟ ใช้ไฟส่องว่ามืด เพราะว่ามันมืด อาจจะเป็นเงาของไฟ เผ็ด ป้าทันก็กินหมดแล้วนะคะ ท่านก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาชมก็ขอมีความสุขภาพกายใจแข็งแรงร่ำรวยปังๆทุกบ้านช่องนะคะ สวัสดีค่ะ